แป๊บนึงรอหัวใจลงแป๊บนึงหัวใจเต้นแรง
Decline Chest Press
คือเป็นเครื่องโปรดเลยดีกว่า จริงๆ เครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่เอาไว้เล่นมัด pec major นะ
อ่า
ก็คือเหมือนแบบอกกลางอกล่างแหละ
อืม
อกคนเรามีสองสองอันเอง
อ่า
minor กับ major
อ่าฮะ
แต่เนี้ยมันแต่งมันแต่ง major ช่วงล่าง
อ่า
คนเรียกว่าอกล่าง พออกล่างมันดูโหดอะกล้ามมันดูโหดอะ
มันดูมีมิติที่เขาเรียกว่าอกตัดอะ
เครื่องนี้มันดีมากแล้วแบบไม่ต้องใช้ความคิดเยอะเครื่องนี้โคตรนูนอะ สวย
โอ้
เฮ้ยนี่เขาสุดยอดนะเล่นจน fail นะเล่นจน fail สุดยอด
Failure condition กำลังดีนะครับ เพิ่งแข่ง
โคตรใหญ่เลย
เพิ่งแข่งเสร็จจาก
นี่แขนประมาณ
พี ซีเอ
ยี่สิบเอ็ด นิ้วได้เลยอาหารมันเต็ม
สารอาหารมัน
ล้นเลยล้นเลยเรียกล้น
กำลัง กำลังกำลังกลับมา อย่าปล่อยตัวครับ ต้อง reverse diet
ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบกล้ามโตไวมากนะ
ถูกต้อง
กล้ามแม่งโตไวมาก
ถูกต้อง ถูกต้อง ทนอีกหน่อย หมายถึงว่า cardio ไว้ด้วย ซ้อมเหมือนเดิมแล้วก็ได้กินของที่อร่อย
ได้กินมากขึ้น
เออ ได้กินมากขึ้น แต่แบบ อย่าไปแบบหยุดซ้อม
ใช่
อย่าขี้เกียจ พุชพุช
สวย
โอ้